บ้าน
สาวอึ่งคือได้ ดอกไม้ งามแท้น้อจ้า
ทำอะไรต้มสุกหรือยังน้องนัด
ขอบคุณค่ะ กดให้อะไร
บ่หันผ่านมาบ่มีหยังเลย
บอก
มันต้องย้อนหลังหาที่คนบอกได้แล้ว
บอกเออกดได้บ่
คือว่าเขาต้องใส่แล้วนับไปอย่าลืมตั้งเวลาไว้ตลอด
อ๋อ
เบิ่งนี่ก็ได้มัน จักโมงจักนาที
เดี๋ยวข้อยสิใส่ปานนี้24 25แล้ว30ไปกด
เออ
เราก็สิมาใส่ เครื่องแกงที่บ่าวเล็กตำไว้ให้เนาะค่ะ มีตะไคร้มีพริก มีหอม มีกระเทียมเนาะค่ะ
สาวอึ่งใส่ดอกไม้คืองามขนาดขอบคุณครับพี่ชัดชัยสวัสดี พี่หนุ่มตชดนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม
เราก็สิ
อ๋อเรียกหนูว่าฟ้าใสเหมือนเดิมครับผมน้องฟ้าใสนะครับ
ใส่น้ำล้างครก
อ๋อน้องฟ้าใสจำไม่ได้นะครับ ต้องมาบ่อยๆนะครับบอกเรียกเป็นคนขี้ลืมนะครับผม ถ้ามาไม่มาทุกวันบอกเรียกเป็นคนขี้ลืมนะครับขอโทษขออภัยทำด้วยครับ
สวัสดีพี่วินไนท์ค่ะ
เรื่องทำอาหารไม่เคยแพ้ใครแต่เรื่องหัวใจเราแพ้เธอ
ใช่ค่ะ เราก็จะมาเตรียมซอยหอม ทุบซะเลยนะคะ
แล้วค่อยอ่านต้อนมันบังอีกพี่จังไร มีคอยใจเย็นๆตรงนี้
ถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็จะเทปลากระป๋องลง เราสิเทปลากระป๋อง นี่เด้อค่ะถ้าบ่าวเล็กรอพวงมาลัย500จากน้องเจมส์
26 4 นาที
30
อันหัวมันเนี่ยบ่เห็นอันนี้มันบัง
ฮะ
ตัวกระป๋องมันบัง
บางอย่าง
มันบังเสียง สวัสดีหนึ่งท่านเลยครับสำหรับช่องฟ้า เย็นดีบ่
เย็นอยู่ หม้อเฮาเดือดแล้ว เฮาก็จะเปิดปลากระป๋องถ่าเลย เทลงไปเลย เทลงใส่กระทะเฮาเลยแล้วค่ะ จักโตนอนี่ เขย่า เขย่า เขย่า
บ่ต้องนั่นหรอก ป๋องมันบ่ได้ แค่สั่นลงมาพอแล้ว เออ พอแล้ว แล้วมันก็แซ่บเข้มข้นนะครับผม อุ้ย เฮาสิโซยฮ้อนเลยมื้อนี้ เตรียมตะเขียบให้พร้อม มันก็สิโซยนะครับผม สิมีผักอีตู่ ผักนางตู่นะครับ
นางตู่ ใส่นางตู่
หอมๆ มัน
นางตู่หอมๆ คือ
ข้าวแลงนะครับผม เป็นข้าวแลง
ไปเล็มมาจากสวนบ่าวเล็ก ออกไปเก็บบักพริก หอมไม่ทาแล้ว หอมไม่ทาแล้ว
ได้แล้วปะ
อีกนาทีหนึ่ง